งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
คุณครูชลธิชา บัณฑิตพิชญากุล เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 เป็นคนลาดพร้าว จังหวัดกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาสูงสุด ระดับชั้นปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูพระนคร วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ เอกศิลปะหัตถกรรม ได้สมรสกับนายสมศักดิ์บัณฑิตพิชญากุล มีบุตรหนึ่งคน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2539 ที่โรงเรียนวัดปฐมบุตร อิสราราม เขตบางกอกน้อย จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช 2545 ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านลาดพร้าว สาครสุ่น พานิชเฮง เขตจตุจักร จังหวัดกรุงเทพมหานคร รวมระยะเวลารับราชการทั้งสิ้น 25 ปีคุณครูเทพิณคงสมลาภ เกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 เป็นคนจตุจักร จังหวัดกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาสูงสุดระดับชั้นปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูจันทร์เกษม วิชาเอก เทคโนโลยีทางการศึกษา ได้สมรสกับพันเอกพิเศษชาญชัยคงสมลาภ มีบุตร2 คน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ที่โรงเรียนเทศบาล 5 วัดกลางวรวิหาร จังหวัดสมุทรปราการ ปีพุทธศักราช 2540 ย้ายมาที่โรงเรียนเทศบาล 1 วัดท้ายเมือง จังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช 2542 ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านลาดพร้าว สาครสุ่นพานิชเฮง จังหวัดกรุงเทพมหานคร รวมระยะเวลารับราชการทั้งสิ้น 35 ปี คุณครูยุพิน สุธีสุนทรธรรม เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 จบการศึกษาสูงสุด ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การศึกษานอกโรงเรียน เขตห้วยขวาง ได้สมรสกับนายจักรภพ สุธีสุนทรธรรม มีบุตร1คน ปีพุทธศักราช 2544 ได้ปฏิบัติหน้าที่พี่เลี้ยงเด็ก แผนกอนุบาล โรงเรียนบ้านลาดพร้าวสาครสุนพานิชเฮง ในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว ปีพุทธศักราช 2560 ได้ปฏิบัติหน้าที่พี่เลี้ยงเด็ก แผนกอนุบาล โรงเรียนบ้านลาดพร้าวสาครสุนพานิชเฮง ในตำแหน่งพี่เลี้ยงส.1 รวมอายุราชการทั้งสิ้น 4 ปี ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นวัยแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
หากเราต้องจากกัน จากกันด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะไกลไกลหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ ฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะไกลไกลหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ